สวัสดีค่ะ อยู่กับแม็คโครซิ่งดินด่วนนะคะ เปลี่ยนซีลกระบอกค่ะ กระบอกนี้ลงยากต้องใส่แม็คโครอีกคันหนึ่งมายกเนาะ ใส่โซ่ผิดหม้องค่ะต้องถอดโซ่ออกใส่หม้องรู รูหม้องเขาเอิ้นอิหยังอะรูสลัก บ่ซั้นกระบอกมันก็ไหลออก กระบอกลายซะดอก
งาน
หักเด้อ ก็บอกไล่เลยนะ ปล่อยไกลเด้อพี่น้อง <laughs> เอาลงรถ
ตัวของเหี่ยว
เอา
ไปมัน
ไปไปไป
ช่างโกเบนะครับ
อืม อืม
ไปถอยไหม
โอ้ยใช้โคมแบนเลยเหรอครับมันมีเลย หมุนแน่หมุนนะหมุนกระบอก โอ้ยออกเลยออกเลย ไอ้ยิบ
เดี๋ยวสะเอื่นเลยเดี๋ยวสะเอื่นเลย
อย่าเสียงดังน้องตื่น น้องนอนอยู่
โอ้ อืม อย่าไป เดือยดิล่ะมอย โอ้ย
เสื้อผ้า
บ้าไอ้ แก้มันกันอะไรรถดีเว้ย เอามันก็บอก
ส่งส่งอย่างเนี่ย
ส่งอย่าง ส่งคนที่คือ ขี่ขดาษ
ดีชิต้าเลยไหม
ตัวบอกนะเนาะออก
อืม อืม เถื่อนวะเถื่อนวะ
จับหางอะไร
อ้าว เอาไงมันเป็นมันเป็นปิ่นข้างในเลยดึงขึ้น
อืม
งัดขึ้น
นี่ครับ
มันถือกันนี่ได้นี่
กินมาพี่ บอกเว้ย
มาขอนมาสมมติมันสิออกมาขอนอะไรเนี่ย อืม พลิกลงก่อนนี่พลิกลงก่อน
เอาลงพี่
เออ
โอ้เอาทุบลงฟังพี่วะ
อืมให้มันตีเขาหน่อยมันติด เพราะนอนมันไข่เลย เนี่ย
อย่าไปนะอย่าไป โอ้
อืม แต่มันง่ายดีเลย มันง่ายมันออกมาไปเจอมันยาก
ยากคือว่า
เออ
อย่าไปนี่มัน เอา แม่น
เออ เอาหม้องหั้นออก แล้วค่อยเอาทางพี้ออกก็บ่
หักด้วย เดี๋ยว ว่ามันคืออย่างแน่นแท้ นอนมันข่ายออกมาดิ
จังไดเฮ็ดจังไดเฮ็ดแน่
ขี่ม้าอยู่ ห้องทำเอง ถ้ากันมันยาก
อย่าคุยอย่าคุย อย่ามางัดยัดเงือแตก
สรุปใส่แต่กำลัง บ่ใส่หัว
เออมันออกว่า มึงไง
พากันงัดยัดละงางละงาง
มีน้องมึงเขาเดี๋ยวน้องพี่น้องพี่
เอา
เนี่ยโคตรเอ้า
เอ้า
เอาไปนะเดี๋ยวไปนะ
เอา เอารถเอารถ
ขี่ม้ายังของทำนี่
บ่
เดือยหนึ่ง
เดี๋ยวหูทำกันเลย
มันบ่สำคัญ
แม่นดอกเล็กมันบ่ได้จองหูบ่ได้ที่แรกเลย
เรื่องว่านตัวนี้บ่นะครับว่านว่านเนี่ย
อืม
งานวัน
มันคือบ่ได้
ว่าขั้นทางสามตัวสามเดือน
เออ
แย่หน้าท้า
ที่วิเวียงเขา เดี๋ยวถือเกี่ยวของเขา อย่าไปสตาร์ทรถเด้อ
เดี๋ยวไปแก่ค่าเกียร์เขาหยุดเลย
ขาคนตีเลยเว้ย
อู้เด้งออก
เราคอยอย่าตีแห้งดีเลย โอ้
อันนี้เด้งออก
ตีเขาเว้ย
มันสั่นโพดเว้ย ลูกปืนนะ
มาถึงหัว เด้งก่อนเด้งหัวนะ
โอ้ย ขอนะ
แล้วลงไปอีกเออ เออตีเขา
ได้แล้วเอ้ย
พ่อ
ก็กว้างแง่เขาเนี่ย
เอานอนขันเขา พ่อพ่อพ่อนอนขันเขาก่อน
ไปหาน้องเหรอน้องเลยมันได้ละ
ไอ้กว้างแง่เดือมเขาเนี่ยโผล่เงี้ยมัน
มันได้บ่มีมันได้
ขาดไปหน่อยเอง
เออนอนขันเขาไปก็บีบเขาไปหรอก
มันได้ขอพี่ยืมตังค์เด็ดตัวมาก่อน
ถามไม่เป็น
แม็กน้องนอนอยู่มันสุดยอด
<laughs>
เป็นมึงมันเนี่ยนะมันไปหาหนองนะ
เป็นได้สร้าง หาเขาที่อ่ะ
ยังยังไม่
โอ้ยยัง
นิสัยเสียเนี่ย ก้อนบ่เติมบ่กันบ่ได้เลย
กูฝืดว่ะ
ขอนคอขอนคอก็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 ค่อยๆต่อต่อค่อย
ชีวิตก็ไปสักคน
อีนั่งเนี่ยบ่ไปโรงเรียนดิ ฮะ แล้วเห็นแมวถ่ายลงคลิปเลย
เฮ้ยแม่
สกัดตีเขาไป
มันต้องออกมันออกมาไหน
เออก็ออกทางเดียวกันนั่นล่ะเอาละกัน
แต่จับกุญแจผมเนี่ยครับคุณนะ
จับเหีย
ยามยามข่าอยู่ สร้างอีก ได้แล้วเอาเลย นั่นแล้ว เอาเลย
มันเขาไปเลยกว่าล่ะตัวนี้
เดือยมันนี่เดือยครับอีกนะ
ตีเขาอีกนะ
ตึ๊ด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 
พอพอ
งัด
แบบมา
ไอ้คอนมาตี มานี่มานี่เราคอยเตี้ยงจองัดเจ้าคนแห้งไรเออ
ร้อยหกสิบนี่สองคน
ไหนล่ะว้าว
พูดมันเดินอยู่พูดมันมีแนวคัดมันไว้
เขาตีแท็กมัน
อันนี้ไม่ใช่แท็ก
ใจมาแล้วความโป้ง
ตีขวานขวานตีเข้าไปใน
แต่ความโป้งมาแล้ว
ก็ตีอ่ะ
กระโปรงมาแล้ว
เอ้า
อืม อืมออกแล้ว
เอา
เนี่ย
อ้าวมันได้ยังออกแล้วอะไรนี่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ใส่แห้งหยังเลย
มันได้ยังเลยมาเขามาไปซื้อว่ะ มันยานค้อนนี่
เบียดงางคอนใส่ซื้อออกแล้วเบียดนะ
เวียนที่วะ
แค่ผมตดใส่ก็ออกแล้ว
เอาถามหมุนออกเถอะ ได้เลย ต้องบุญเอาไอ้มาโคกดละควตี
หมุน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  เอาแกหมุนเห็นว่าดีกว่าว่าเลย
เนาะทำมันสุกอะเอา
ออกไงสิไม่พ่อไข่เลย
เก่งดากใส่ยึด
ตั้งท่าว่าซั่น
แต่ท่าสิตีอยู่ อยากบอกเอา
เอาใหม่ห้องนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาเลย
เจอของแข็งอันแรกเนาะ เมื่อวาน
ได้เหรียญอยู่บนมือเว้ย เบิดกุญแจจักอันแล้ว นี่บอกไว้เลยสูตรนี้เอาไปขายของ
ว้า
เอาไปขายเจ้าของ
ไปผ้าเวทเขาอยู่มาทาง
โยมมึงที่ล่ะโยมแล้วสิตีแล้วล่ะ
เก่งเก่ง เก่งเก่งใส่แม่งเนาะ
ไอ้ว่าอะไรยังรุดปูดออกแล้วนะ ได้ รู้บอกว่านะ
นี่ดินด้วย
ตายกับฝ่ายบินนี่ถ้าหลังจอมจะเมื่อกี้มีดินพายนะโยน
หาแล้วไปเกลือใส่ขี้ดินมาเลย
บิดซิมาหลัง
เมื่อหนาวอะไรมันตาย
ได้ยังแข็งบุตรีเวียน
ก็หลางน้ำแฟบกันแล้วแล้ว
อืม
หนาวดีดอก
ได้อะไร เบิดลง
แต่มันออกง่ายสิมันไข่ได้เว้ยมันกองเยอะตรงหวานเนาะ
ฮะ นะกุญแจลงทุนเบิดสี่ห้าหกร้อย
แปดร้อยครับ
เดี๋ยวรอยวะ
เดี๋ยวเราจะได้ใส่ด้วย
เอาไปเอามาก็ได้ใส่อีกแล้ว
อย่าบอกไผ
ลงไปเลย ไปจองมา เล่นได้บ่ นี่ เล่นให้มันเข้าไปในนี้ ไปในนี้
แต่ว่าน็อตตัวนี้มันอยากขยับมาแล้วมันเลยไปติดกิบตัวนั้นเนี่ยเนาะมันสีไข่อยู่แล้ว
ไป
อ๋อ
อยู่เดี๋ยว
ทางนี้เขาในเนาะ
หีเฮา
บ่ครับ
มองถอยมากันเลยเอาเลย
ไม่เที่ยงแม่เลย
นี่ตัวเขาใน
ใส่ไปรถเราใส่ไปเลยผมยังหรอก
อ๋อ
มองถอยเราก็ได้
ถอดลงหันลืมเหรอพูดเลย
บ่ เอาเดี๋ยว
ยกขึ้นยกไว้ยกไว้
นี่ ง่ายเจ็บง่ายเจ็บอ่ะ
ดึงออกแล้ว โอ้ยมันเหลียวกับมันเหลียวแล้วหัวหน้าเนาะ เฮ้ย
นะบางตัวเทิงเพิ่นซีนเพิ่นไอ้ไปอยู่ฝั่งสูงเทิง ซีนข้างหน้า
ไอ้กล้องแบนเลยเหรอเบียด
เนี่ยกับถือใส่อยู่